ค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่จะมารีวิวนะคะ ขนมปัง Little C นะคะ ขนมปังที่ ข้างในนะคะจะเป็นเนื้อครีมเหมือนทำมาจากนมฮอกไกโดนะคะ ซึ่งหอมแล้วก็ อร่อยแล้วก็หวานไม่มากนะคะ ค่ะ และขนมปัง Little C นี้นะคะ เด็กๆที่บ้านชอบมากค่ะ เพราะว่าเราสามารถ กินแบบได้ทั้งแบบสดๆนะคะ ซื้อจากร้านก็อร่อย แล้วก็เอาไปแช่เย็นก็อร่อยยิ่งกว่าเดิมอีกค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณแม่ก็มารีวิวขนมปัง Little C นะคะ ก็ที่คุณแม่เนี่ยคือคุณแม่เอาไปแช่เย็น แล้วก็ลักษณะการกินก็คือเราเอาออกมาจากช่องฟรีซแล้วเราก็ค่อยๆกิน จะมีความรู้สึกเหมือนเรากินไอติมอะค่ะ ขนมปัง แล้วก็หอม แล้วก็ละมุนไปด้วยนมฮอกไกโดที่อร่อยมากนะคะ ค่ะ แล้วก็ใน Little C นี้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อมานะ เราไม่สามารถวางไว้อยู่ในอุณหภูมิปกติได้นะคะ เพราะว่า ครีมเนี้ยมันจะละลาย เราต้องซื้อมาปุ๊บ เราก็รีบเข้าไปแช่ในตู้เย็นทันทีนะคะ ก็ถ้าเกิดในแช่ในตู้เย็นอุณหภูมิธรรมดาก็จะเก็บได้ 3-4 วัน แต่ถ้าเกิดเราแช่เย็นนะคะ ในช่องฟรีซเราสามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ ดีใจมากเลย เพราะว่าตอนนี้คุณแม่อยู่ที่จังหวัดนครปฐม เราก็จะมี Little C มาออกบูธที่ Big C นครปฐมนะคะ คุณแม่ก็สามารถ ได้ลิ้มรสของอร่อยซึ่งราคาไม่แพง ชิ้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 25 บาท ซื้อ 4 ชิ้นนะคะ แถม 1 ก็คือ 100 บาท เราได้ตั้ง 5 ชิ้นแน่ ก็โอ้โห อร่อยแล้วก็ราคาไม่แพงอย่างเงี้ยถูกใจคุณแม่มากๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมารีวิวนะคะว่า เรา เอา Little C เนี่ยออกมาจากช่องฟรีซแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะเป็นช่วงของตอนดึกๆแล้ว คุณแม่ก็รู้สึกหิวขนมปัง Little C ขึ้นมา คุณแม่อยากจะมาพิสูจน์นะคะว่าขนมปัง Little C เมื่อแช่ช่องฟรีซแล้วเขาเคลมว่าอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดช่องฟรีซกันดีกว่า ไปกันค่ะ นี่นะคะ ว้าว ของอร่อยของเรานะคะ อยู่ในนี้นี่เอง เดี๋ยวค่อยๆเปิดกันนะคะ ว้าว Little C เขาบอกว่าเป็นขนมปังนะคะ ที่ทำด้วยนมฮอกไกโด ซึ่งหอมอร่อยมากนะคะ กินตอนที่ไปซื้อจากร้านใหม่ๆนะคะ ก็มีความนุ่มของขนมปังแล้วก็ความอร่อยจาก ตัวครีมนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ออกมาจากแช่ช่องฟรีซแล้วเขาเคลมว่าความอร่อยเนี้ยจะยิ่งทวีคูณนะคะ เพราะว่านมฮอกไกโดเมื่อแช่เข้าไปที่ช่องฟรีซแล้วโดนความเย็นแล้วจะทำให้เกิดแบบ รสชาติที่โอเคอร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ตัวขนมปังเนี้ยก็ยังคงนุ่มอร่อยเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ โอ้ น่ากินจังเลย คุณแม่หิวตอนกลางคืนนะคะ ก็เลยออกมา หาของกินอร่อยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเมื่อแกะออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเคครับ อันนี้นะคะก็จะเป็นขนมปัง Little C นะคะ ที่เอาออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะ คือช่องฟรีซเลย นี่นะคะ ก็แช่ตั้งแต่วันตอนเย็นวันอาทิตย์อะค่ะ วันนี้ก็เป็นตอนกลางคืนของวันจันทร์นะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ขนมปังที่เขาเคลมว่าแช่ช่องฟรีซนะคะ แล้วก็ออกมาก็ยังคงแบบ นุ่มนะคะ แล้วก็ หวาน หวานไม่มากนะคะ แล้วก็มีความหอมของนมฮอกไกโดนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราแกะออกมาค่ะ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะ ต่อแถวกันซื้อเยอะมาก นี่นะคะ ดูนะคะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านข้างนะคะ อันนี้คือด้านหลัง นะคะ นี่ให้ดูทุกมุมเลย โอ้ นะคะ น่ากินมากๆ แล้วก็เดี๋ยวเราลองบิดูนะคะ นี่แช่ช่องฟรีซมาเลย โอ้ น่ากินมากๆเลย ต้องอร่อยมากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาเคลมว่ายิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้นะคะ นี่คือออกมาจากช่องฟรีซเลยนะคะ อร่อยมาก คือติดใจ Little C มาตั้งแต่ คือได้กินตั้งแต่ที่กรุงเทพแล้ว แล้วพอได้มาออกบูธนะคะ ที่จังหวัดนครปฐม ก็รู้สึกดีใจมาก คือเราไม่ต้องเข้าไปที่กรุงเทพแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้คือ ที่เราบีออกมานะคะ ว่าข้างในก็จะเป็นไส้ครีมนมฮอกไกโดนะคะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะค่อยๆเริ่มละลายนะคะ ความนุ่มขนมปังก็ยังคงเดิมนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าขนมปัง ยังนุ่มๆอยู่เลยนะคะ แต่ครีมนี่นะคะ ยิ่งกินตอนเย็นๆ ยิ่งอร่อยนะคะ มันจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับ ไอติมหรือ เป็นเหมือนวิปครีมที่แช่เย็นนะคะ ซึ่งเด็กๆชอบมาก เด็กที่บ้านทั้งสองคนชอบ Little C มากๆนะคะ อันนี้ก็ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าออกจากช่องฟรีซแล้ว Little C เป็นแบบไหน แล้วก็ความอร่อยก็เหมือนเดิมนะคะ อร่อยเหมือนเรากินตอนที่ไอ้นี่เลยอะเหมือนออกจากเตา แต่เรากินในเวอร์ชั่นที่แช่แข็ง อร่อยมากๆนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวนะคะ Little C ที่ออกจากช่องฟรีซเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนอร่อยกับขนมปังนะคะ เดี๋ยวขอไปกินขนมปังก่อน บ๊ายบาย